เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปลาแซลมอนผัดกะเพราของนิกค่ะ สวัสดีค่ะ อร่อย by อ้อยหรืออร่อย by Aoi ค่ะ มาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ นิกจะพาเพื่อนๆมาทำ ผัดกะเพราปลาแซลมอนนะคะ ซึ่งนิกหั่นแซลมอนไว้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบค่ะลงไปค่ะ พอนิกจะเอาไปทอดก่อนเพื่อกันไม่ให้แซลมอนของเราเละนะคะ และนิกก็จะใส่เป็นหมูสับค่ะ ไปผสมด้วยนะคะ มีใบมะกรูดฉีกค่ะ มีพริกชี้ฟ้านะคะ เขียวแดงค่ะ ถั่วค่ะ จะใช้เป็นถั่วฝักยาวหรือถั่วอะไรก็แล้วแต่ชอบนะคะ พอดีนิกมีถั่วแบบนี้นะคะ เป็นแบบแบนๆนะคะ นิกก็จะใส่ถั่วแบบนี้ค่ะ ใบกะเพราค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูกับกระเทียมนะคะ สับนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปทอดปลาแซลมอนกันค่ะ น้ำมันน่าจะร้อนได้ที่แล้วนะคะ ก็ค่อยๆใส่ปลาแซลมอนลงไปค่ะ เราก็จะทอดให้เขาเหลืองนะคะ เหลืองสวยๆเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วค่อยตักออกมาแล้วเดี๋ยวเราไปผัดกะเพราค่ะ ค่ะ สีเหลืองสวยได้ตามที่นิกต้องการแล้วนะคะ ช่วงที่ทอดก็คอยคนอยู่เรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นิกทอดไฟแรงสม่ำเสมอนะคะ ไม่ได้ลดไฟเลยนะคะ แล้วก็ตักพักสะเด็ดน้ำมันค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ นิกว่านิกแอบใส่เยอะไปด้วยซ้ำนะคะนี่นะคะ เพราะว่าผัดไม่เยอะค่ะเพื่อนๆ พริกกระเทียมค่ะ แล้วก็หมูสับค่ะ เพื่อนๆจะทำแบบว่าใส่แต่แซลมอนเลยก็ได้นะคะ แฟนนิกไม่ค่อยชอบทานปลาค่ะ นิกก็เลยใส่หมูสับไปด้วย เพื่อแบบว่ากลิ่นมันจะได้กลบเกลื่อนกันนะคะ นี่จะใส่น้ำลงไปนะคะนิดหน่อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิป เก่าๆของนิกนะคะ ก็คือถ้าเป็นผัดกะเพราหรือเป็นพวกผัดๆนะคะ บางทีเขานิยมทานแบบแห้งๆกันนะคะ แต่นิกจะชอบใส่น้ำเพราะว่าที่บ้านชอบทานแบบว่าเอาน้ำราดข้าวค่ะ เสร็จก็ใส่ถั่วลงไปเลยค่ะ แล้วก็มาปรุงรสกันค่ะ พริกไทยนิดหน่อยค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ไม่ต้องเต็มช้อนมากนะคะ เพราะว่าเราทำปริมาณไม่เยอะนะคะ น้ำตาลค่ะ ตัดนิดหน่อยค่ะ หรือจะใส่เป็นชูรสก็ได้นะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ผัดกะเพราจะใส่ซีอิ๊วดำตลอดนะคะเพื่อนๆ นิดนึงค่ะ เสร็จก็ใส่พริกลงไปเลยค่ะ ใบกะเพราค่ะ เริ่มละลายแล้วนะคะ ก็จะไม่ยากแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่ายังเขียวสวยค่ะเพื่อนๆ แล้วกลิ่นก็ยังหอมอยู่นะคะ เดี๋ยวเราชิมรสดูนิดนึงค่ะ ว่าเราจะเติมอะไรเพิ่มไหมค่ะ อืม เดี๋ยวนี้จะเติมน้ำอีกหน่อยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดใส่ปลานะคะ เดี๋ยวน้ำมันจะงวดลงไปอีกค่ะ แล้วเมื่อกี้มันก็ออกเค็มไปนิดนึงนะคะ อืม พอดีแล้วค่ะ เราใส่ปลาที่เราทอดไว้ค่ะ ลงไปเลย แค่คลุกๆนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ปิดไฟเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ง่ายๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปลาแซลมอนผัดกะเพราของนิกค่ะ หน้าตาน่าทานมากค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ค่ะ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามนิกในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะ เวลานิกลงคลิปใหม่ๆนะคะ ส่วนคลิปนี้นิกก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่คอยติดตามให้กำลังใจกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ